ความสุขคืออะไร
ความสุขคือความไม่ดิบ เฮ้ย ตัวอะไรอยู่ในโลโก้อะ
Devil ไง
เฮ้ย น่ากลัวจัง Devil นี่คืออะไรของพ่อพระเอกเหรอ
ก็คือพ่อพระเอกแปลงร่างได้อะ
ฮะ แล้วมันไปแปลงร่างได้ยังไงอ่ะ
ก็เหมือน Devil จินน่ะ
ไม่แล้วมันไป
ลูกมันก็
มันไปแปลงร่างได้ไง
ไม่รู้เป็นคำสาปของตระกูลแม่งการ damage นี่หมายถึงอะไรป่ะเวลาการก็
มี damage
ลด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 เออมันก็จะลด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 แต่ลดนิดเดียวอ่ะเราจะเปิดหมวดนี้นะครับเพื่อที่จะมึงไม่ต้องกันกันเยอะ
มามา
เป็นแบบตู้เกม
คาซิยะ ไปเลย
แอนนา
นั่นนะ ยา ไม่กราฟิก เฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหจับ
แย่งผัวผมแย่งผัวแย่งผัวกูเหรอ
เดี๋ยวยังไม่ทันตั้งตัวเลย กำลังลองปุ่มอยู่ นี่เรา
โอ้โห
อืม สันเท้าเข้าหัวคือแตกเลยกลางกระหม่อม โก นี่แน่ โอ๊ย
ทำไมด่านนี้มันมืดจังวะ
ตอนนี้
มาอยู่ในโบสถ์
อ๋อตายตาย คอหลุด เขากดปุ่มเจตั้งนานมัน ใส่ตูดทำไมเนี่ย
ไอ้
เหมือก็ไม่ได้ นี่
ภาคนี้เบิกไม่ได้แล้วจริงๆ
ทุกภาคแหละ โอ้
พุ่งเหลาร้อยเมตร
พุ่งเหลาจับ
เฮ้ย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 
จับต่อยจับต่อย
เฮ้ยตบแย่งผัวแย่งผัวกูเหรอ
ทำไมมันไม่กลัวเลยอะ
ฮะต้องกดรัว
กดแล้วเมื่อกี้
ๆ ยู ไอ ยู ไอ ยู ไอรัวๆ
นั่นแหละกดรัวๆเลย
ต่อยซ้ายต่อยขวารัวๆ หน้าภาคนี้หน้าตาเป็นคนมากขึ้นเนาะ
นิดนึง ก็ดีกว่าภาคที่แล้วเยอะ
นี่แม่งบินได้
บินได้ไงวะ
ไม่รู้คนไทยบินได้
โกงเหลือเกิน เฮ้ยโอ้โห ล้มฟรีเลยล้มฟรีเลยโอ้
แล้วดูเสียงเพลงแบบ
เอ้า
ดูใหม่โอ้โหแบบหน้า
ตาย
แต่เพลงภาคนี้รู้สึกเป็นเพลงมากขึ้นอะไม่เหมือนภาคเก่าอะ
ถ้าเก่าถ้าเป็นเพลงนี้ต้องสยองนะ ด่านเนี้ยด่านนี้ต้อง
โอ้ย game over อะกู
ถ้าเป็นด่านนี้ต้องสยองสยองหน่อย หลังมืออย่างเดียว
Loser winner โอ้โห
เจ็บ เอ้ามันเปลี่ยนตัวให้ด้วยเหรอ
ดีดี เปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับ
อ้าว
อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
แล้วเลือดอ่ะ
ก็อยู่ไม่ก็เลื่อนเลื่อนดีปกติ
อ๋อนึกว่าเลือดยังอยู่ยังไงอยู่กัน
โหดูหน้าตา
ตัวอะไรอ่ะ คิมิสุเหรอคิมิคินิมิสุไอ้นี่คือน้องมันเหรอ
แต่ skin สองนะเอา skin ไม่น้องของโยชิมิสึ
นั่นแหละน้องน้องมัน
เออ ดูจากสตีแด
โอ้
เพลงนี้แกเพลงเพลงนี้แก อังกอร์วัด แต่แต่นี่ที่ที่ไหนเนี่ยนิดเหมือนสวรรค์เลยเนาะ
ไม่รู้ ทุ่งแม่น้ำสักอย่าง นาหรือเปล่า
แต่เสียงเพลงนี้มันไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย
อืม
อืมจุก
เพลงเหมือนจะประเทศจีนนะสรุป
ไม่น่าใช่
มาหา
มีมีดอะโกงเหลือเกิน หูหูหู
อ๋อมึนหัวอ้อ
โกงโกง
ตีแน่
เอ้าเฉยเลย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีแน่
อะไรอ่ะอีกนิดเดียวเอง เฮ้ยโอ้โกงใช้มีด
นี่นี่รู้สึก frame rate หกสิบปะตอนนี้ที่เห็นภาพ frame rate หกสิบปะ
นิดนึงนิด
ความรู้สึกมันลื่น
เริ่มไม่ค่อยลื่นแล้วเมื่อกี้ทักปุ๊บ
โอ้โหตบลงหัว
เดี๋ยว ต่อยต่อยเลย
ฉันไม่ผัวเธอหรอก
ไม่มีไม่มี นี่เรา
โอ๊ะ
จะหมุนเหรอ นิ่งเลย แต่หน้ามันยังแบนๆอยู่ ทำไมภาคนี้มิเชลโดนแกล้งวะ
โดน
ไอ้แก่ยังอยู่อีกอะ
หน้าตาดูเป็นคนบอกไม่ใช่
เออมันดูไม่เหมือนจ้าจริงจาแล้ว แต่มันดูเหมือน เหี้ยเลยเนี่ย นี่แล้วเองเจิลคืออะไร
<laughs> นางฟ้าไง
ไม่แล้วมาจากไหนโอ้แล้วด่านโอ้โห
ปล่อยเลเซอร์ยังไงให้จับไม่ได้
ต่อยเลเซอร์ด้วยเหรอ
อืมนี่ไงนี่ไงเมื่อกี้เห็นอะไรใช่ไหม
โกงโกง โกง
โอ้
นี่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 ต่อยเทพก็ต่อยมาแล้ว
ไม่ ปล่อยผู้หญิงได้ลงคอ
เออกูไม่เว้นหรอก
โอ้ยกำลังจะปล่อยนะ โอ้โหดูฉาก
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นฉากสะท้อนแน่ๆสู้ภายในจิตใจ
ก็
อุ๊ยอุ๊ย
นี่ไง
ชิบหายแล้ว รู้สุดลับ
ต้นเหตุแห่งความโกงเริ่มแล้วนะ
รู้สุดลับ รู้สุดลับอ่ะ
อะไรนะต้นเหตุแห่งความโกงมันมาแล้ว
ได้โกงแค่ไหนกันเชียว โกงแค่ไหนกัน
ทำไมเสียงเพลง ทำไมเสียงเพลงดูหดหู่จังวะ
แน่นอนมันสู้กับใจของตัวเองอะ ไม่ยอมหรอก
อะไรสู้กับความดีงามแบบเนี้ย
นี่ ใช่
นางฟ้า
เพื่อที่จะเป็นเดวิล ไม่ยอมหรอก
แกน่ะ ไม่มีวันเป็นเดวิลโอ้โหเป็นสัตว์ป่าดีเลย
ได้
ตบยังหัวอีกเลยนะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้โหดี
เพื่อที่จะเป็นเดวิล ไงเดบิวต์ผ่านแล้ว
ดูผ่านแล้ว
ไอ้อะไรอะ โรเจอร์คืออะไรอะ
ดูจากแขนก็น่าจะรู้แล้วนะมันคืออะไร
โอ้โห ไม่เห็นแต่นวมไม่นึกว่าจะเป็นจิงโจ้ โอ้โหพาถึงก็ครึ่งหลอด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอโอกาส
อ้าวทำร้ายสัตว์สงวนอีกแล้ว
กูไม่เว้นแล้วมึงทำไรกูก่อน เฮ้ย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  อะไรวะเนี่ย โหมันจับอย่างนี้เลยเหรอ
งานนี้
เอ็ดบัต ตัวมันเหมือนจิ้งจกอะมันไม่ใช่จิงโจ้อะ โอ้โหดูเสียง เหมือนจิ้งจกอะมันไม่ใช่จิงโจ้เนี่ย
ภาคห้าก็มีนะเว้ยตัวเดียว
รู้รู้
มีคู่ด้วย
มีทั้งหมีทั้งจิงโจ้ด้วยแหละ โอ้ อีกหน่อยไม่เอาปลาไหลมาด้วยเลย โอ้ขอโทษ โอ้เพลงนี้ก็ลื่นเริงแล้วกันเฮ้ยทำไมมันไม่เข้าเลยวะ
เพลงไม่คุ้นเลยเหรอเพลงไม่คุ้นเลยเหรอ
นี่ มึงโดนมึงโดนคุ้นดิคุ้น คุ้นเลยคุ้นเลย คุ้นคุณ
ภาคนี้ใช้ประโยชน์จากภาคเก่าด้วยเพลงเนี่ย
อยู่แล้วแหละมันก็ต้องมาประยุกต์กันบ้างเพื่อให้ความคิดถึงมันมาไง แหมแล้วกูไม่คิดถึงเพลงแบบนี้เลย
ทำไมทำไมพื้นมันขยับวัฏจักรมันขยับ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โอ้ยจะตายแล้ว สักทีป่ะอืมอืม
ทำร้ายสัตว์สงวนได้ลงคอ ไม่แดงจัด
สัตว์สงวนก็ทำร้ายคนได้ลงคอ อยู่ของกูดีๆมาเที่ยวชายหาดอุ้ย
ใครเที่ยวชายหาด
เออไอตัวเนี้ย
หน้าตาน่าเกลียด
กูบอกแล้วมันคือจิ้งจอกไอ้จิ้งจก
มันคือกวางใช่ไหมกวาง
จิ้งจก
มันคือกวางใช่ไหม
มันคือจิ้งจก มันไม่ใช่จิ้งโจ้แต่มันคือจิ้งจกนะฮะ สักทีดิ อืออืออือขออีกสักทีได้ไหม
สัตว์
เอาให้มันตายไปเลย
โอ้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย แพ้จิ้งจกได้ยังไง แล้วกดอะไรอ่ะทีเนี้ย
ที่ขวาไง เอาเอา
ไม่ได้ว่ะ
อย่าบอกเดบิวต์แล้วเดบิวต์เดบิวต์
Welcome Welcome to ด้านมืด
You and my friends would hang out on the weekend.